ค่ะไปหลายกิจกรรมจิตอาสาแขคอนกันมั่งค่ะผู้ว่าราชการจังหวัดนครศรีธรรมราชค่ะพร้อมด้วยจิตอาสาพระราชทาน904แล้วก็ประชาชนจิตอาสาค่ะได้รวมกิจกรรมจิตอาสาพัฒนาปรับปรุงภูมิทัศน์ถนนเลียบชายทะเลขนอมสิชลค่ะต่อยอดโครงการถนนที่สวยที่สุดในจังหวัดนครศรีธรรมราชค่ะ ที่บริเวณลานรูปปั้นพลายจำเริญคชานุสรณ์ถนนเลียบชายทะเลขนอมสิชลนายอภินันท์เพือกพองผู้ว่าราชการจังหวัดนครศรีธรรมราชผู้อำนวยการศูนย์อำนวยการจิตอาสาพระราชทานจังหวัดนครศรีธรรมราชพร้อมด้วยจิตอาสาพระราชทาน904กำลังพลจิตอาสาและก็ประชาชนจิตอาสาค่ะได้รวมกันพัฒนาปรับปรุงภูมิทัศน์ถนนเลียบชายทะเลขนอมสิชลซึ่งก็เป็นการต่อยอดโครงการถนนสวยหรือว่าถนนสายดอกไม้ค่ะแล้วก็ทำให้ถนนเส้นนี้เนี่ยเป็นถนนเลียบชายทะเลที่สวยที่สุดของจังหวัดนครศรีธรรมราชซึ่งกิจกรรมค่ะก็มีกำหนดให้มีกิจกรรมหลากหลายอย่างประกอบกันค่ะไม่ว่าจะเป็นการพัฒนาปรับปรุงภูมิทัศน์กำจัดวัชพืชบริเวณรอบโคนต้นราชพฤกษ์แล้วก็ต้นทองอุไรมีการใส่ปุ๋ยนะคะเติมดินปลูกบำรุงต้นราชพฤกษ์แล้วก็ต้นทองอุไรหลายกิจกรรมปลูกต้นทองอุไรรวมไปถึงมีดอกไม้สีสันสวยงามเพิ่มเติมค่ะบริเวณข้างทางถนนสายดอกไม้กันค่ะ
ครับโอกาสนี้ผู้ว่าราชการจังหวัดนครศรีธรรมราชนะครับได้กล่าวกับผู้เข้าร่วมกิจกรรมว่าเป็นการเป็นจิตอาสานะครับเรื่องของให้เกิดจากจิตภายในเป็นการปฏิบัติงานโดยไม่หวังผลตอบแทนตามความฝันเราทำความดีด้วยหัวใจและสามารถทำงานด้านจิตอาสาได้ตลอดเวลาไม่ว่าท่านจะสวมเครื่องแบบหรือไม่ก็ตามมันนะครับแต่สำนึกรู้ได้ด้วยตนเองในการทำความดีกิจกรรมจิตอาสาย่อมแทรกอยู่ในทุกมิติให้ทุกคนได้ตระหนักและระลึกนะครับนะว่าการทำความดีนั้นแม้ว่าไม่มีใครเห็นก็ต้องทำนอกจากนี้อย่างเน้นย้ำนะครับให้ทุกคนช่วยกันดูแลรักษาต้นไม้ที่ปลูกไว้รวมทั้งรณรงค์นะครับเพื่อสร้างความสะอาดนะครับหน้าความเป็นระเบียบเรียบร้อยแก่สถานที่อย่างต่อเนื่องด้วยนะครับ
ใช่แล้วจริงๆถนนสายนี้สวยอยู่แล้วนะพอปลูกดอกไม้ถนนสายดอกไม้ก็สวยเข้าไปเลยเลยค่ะพี่เบาเกลียง
โอ้จริงช่วยมากๆเลยนะยิมลีเส้นนี้นะครับ
ค่ะ